คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ช่วงกลางวัน เพิ่งเลิกจากงานอบรม เชิงปฏิบัติการนะครับ การ อ่าน ข่าวผู้ประกาศข่าวของกสทช.ครับ กสทช.นี่ก็ ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องการควบคุมกำกับ การ ออกอากาศนะของวิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลนะฮะ วันนี้ไป เยี่ยมชมแล้วก็ใช้บริการที่สำนักงานใหญ่ กำลังจะมีการเปิดประมูลนะคลื่นความถี่นะครับ กิจการโทรศัพท์นะ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะก็ คงอีกไม่นานนะครับก็จะมีข่าวเรื่องประมูลคลื่นประมาณนี้กันนะครับ ว่าวันนี้ผมมา โปรเจกต์ของกสทช.นะครับที่ก็จะมีการ เปิดอบรมและ สอบใบประกาศผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์นะฮะ เคยเรียนชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงไปแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงของการสอบแล้ว ทีนี้ตอนสอบนี้ก็กสทช.ก็ใจดีนะครับเปิดติว เชิญอาจารย์ที่เป็นกรรมการสอบนะฮะหรือมีประสบการณ์เข้มข้นมา เป็นวิทยากรให้การอบรมนะครับเปิดอบรมสองวันสำหรับคนที่ลงทะเบียนว่าจะสอบนะก็มาติวกันสักหน่อยนะครับ หลายๆคนเรียนกันไปนานอาจจะลืมหรือว่า ไม่ได้ฝึกฝนนะครับก็มาใช้ เวทีใช้การฝึกอบรมนี้เป็น เป็นกิจกรรมที่จุดไฟนะฮะแล้วก็ชวนให้ ไปฝึกฝนกันอีกนะมีเวลาเดือนหนึ่งนะครับก็มีเพื่อนหลายคนครับที่เคยเจอกันในงานอบรม ผู้ประกาศข่าวนะครับมาฝึกกันที่นี่นะครับเตรียมตัวที่จะสอบกัน จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่คนที่สนใจ ทั้งในและนอกแวดวงข่าว แวดวงการประกาศข่าวนี่ก็มาเรียนกันเยอะนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นการฝึกอบรมตรงไปตรงมานะเพราะว่าอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าอยากจะจัดทำรายการ ก็มาเรียนกันนะครับเนื้อหาเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็อาจารย์นี่เป็น ผู้ที่มีความรู้ทักษะนะครับแล้วก็ถ่ายทอดได้ดีมากทุกท่านเลยนะครับอันนี้ชื่นชม ทีมวิทยากร แล้วก็จะมีอีกหลายแวดวงครับมาเรียนกัน หลายๆคนก็จะมาเรียนกันในลักษณะว่าเป็นผู้ประกอบการ ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็น่าสนุกดีนะครับที่จะได้เจอกับเพื่อนต่างวัยแต่มีความสนใจเดียวกัน ก็มาเรียนนะครับ นี้อาจารย์นี่ก็ ให้ข้อคิดนะครับเรื่องของการ ออกเสียงอักขระนะ วิธีการออกอักขระออกเสียงภาษาไทยในวันนั้นน่าสนใจนะครับมีหลายเทคนิค หลาย ข้อคิดนะครับตอนอบรม ก็หลายๆคนครับก็เพิ่งรู้นะว่า วิธีการพูดวิธีการออกเสียงวิธีการอ่านของตัวเราเองนี้ก็มีปัญหานะครับ โดยเฉพาะปัญหาพื้นฐานเนี่ยนะ การออกเสียงตัวสะกดการออกเสียงวรรณยุกต์นะครับก็จะได้รับ feedback นะ ว่าเราออกเสียงชัดเจนหรือว่า ขาดตกตรงไหนนะครับพูดอ่านเร็วไปช้าไปน่าเบื่อไปลากเสียงเกินไป ใช้ วรรณยุกต์นะผิดนะเว้นวรรคตอนผิดนะมันเป็นงานละเอียดมากๆแล้วก็ใช้ ประสาทสัมผัสในช่องปากนะครับในจมูกแล้วก็กระบังลม นะการควบคุมลมต่างๆที่เรียกว่าเป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานคุณภาพเป็นงานที่ อารมณ์สตินะฮะสมองแล้วก็ ภูมิปัญญาทางกายต้องไปด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่า เรียนแล้วก็จะรู้สึกทึ่งนะครับของคนที่อ่านข่าว ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับได้อย่างชัดเจน แล้วก็เห็นคุณค่านะครับของการพูดการอ่านที่ชัดเจนมันเพิ่ม ความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพของการส่งสารออกไป นะฮะ นั่นแหละ นี่เป็น เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับที่ทำให้ ผมมาจัดรายการ Sit and Observe สม่ำเสมอนะครับก็หวังว่าจะได้ฝึกฝนไปนะไม่ แยกขาดออกจากชีวิตประจำวันนะแต่ว่า จัดรายการแบบนี้นะครับ <laughs> ก็ยังมีจุด อ่อนจุดบกพร่องอีกเยอะนะโดยเฉพาะการเว้นวรรคตอนนะครับก็ ท่านวิทยากรก็ ให้ feedback มาได้ดีมากนะครับทำให้ผมได้ตระหนักแล้วก็จะต้องปรับวิธีการพูด วิธีการสื่อสารให้ดีขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะหา โอกาสนะ สร้างโอกาสที่จะรับฟังเสียงการปรับปรุงจากพื้นที่ที่ปลอดภัยนะฮะจากผู้ที่ มีประสบการณ์นะครับมาแบ่งปัน ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันมีอะไรต้องปรับปรุงมากขึ้นนะครับ เสียงเตือนเหล่านี้ก็เป็นขุมทรัพย์นะครับเป็น ของดีนะฮะหายากที่จะมีใครมาเตือนด้วยความหวังดี เตือนด้วยมุมมองของวิชาชีพนะครับ ก็อยากจะคงไว้ซึ่ง แนวปฏิบัตินี้นะครับให้เราได้ รับฟัง เสียงวิจารณ์นะครับ ให้เราได้ทำงานได้ดีขึ้น หรือว่าครองตนครองชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ แน่นอนว่ามันเจ็บปวดนะโอ้เรายังทำได้ไม่ดียังมีจุดที่ต้อง อ่าเป็นจุดบอดจุดอ่อนนะฮะที่ต้องปรับปรุงไปแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเครื่องมือในการฝึกฝน ลดอัตราตัวตนของตัวเองด้วยนะครับ ก็ ชื่นชมนะครับการจัดหลักสูตรอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่า นอกจากจะเป็นการเพิ่มคุณค่าในวิชาชีพแล้วเนี่ย มันช่วยกำหนดมาตรฐานนะครับว่าของดี ของสุดยอดนะยอดฝีมือเนี่ยเขาทำกันอย่างไร เราอย่างน้อยไปไม่ถึงตรงนั้นเราก็ยังรู้ว่ามาตรฐาน ของความเป็นยอดฝีมือมันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะไปให้ถึงถึงตรงนั้นนะครับนะก็จะ ช่วยให้ บริการสังคมคอนเทนต์นะครับเนื้อหา ที่ส่งมอบไปในอากาศนะครับใน อินเทอร์เน็ตในวิทยุในสื่อต่างๆเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ ช่วยให้เยาวชนนะคนรุ่นหลังนะครับ ได้ออกเสียงนะได้ใช้เสียงนะครับซึ่งเป็นของให้ได้มาเปล่าๆนะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพก็จะ ช่วยยกระดับระดับระดับการใช้ภาษานะครับให้เราใช้ภาษาสื่อสารกันได้อย่างดีขึ้นด้วย ลดความเข้าใจผิดนะครับจากสารที่ไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับจากการฝึกอบรม สองวัน ยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนครับที่ผมจะมาฝึกนะครับตอนนี้ก็ได้แบบฝึกการอ่านมาสี่เวอร์ชันแล้วนะครับตั้งแต่ การอ่านชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงแล้วก็แบบติวนะฮะติวก่อนที่จะ ไปสอบนะครับ ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันครับที่จะพูดที่จะอ่านให้ชัดสื่อสารให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็น่าฟังนะ เชื่อว่าทักษะอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเปลี่ยนแปลง สังคมนะเปลี่ยนแปลงแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรนะครับต่อชีวิตต่อการดูแลความเจ็บป่วย ต่อการอยู่ดีและตายดีต่อไปนะนะครับ ท่านใดที่ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มาลองฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ใช้ทักษะอันนี้แหละนะครับที่จะช่วยขับเคลื่อน ประเด็นทางสังคมด้วยสาระนะครับด้วยเสียงที่น่าฟัง ด้วยเนื้อความจากการอ่านการพูดที่ครบถ้วนชัดเจนนะครับและมีพลังน่าเชื่อถือไปด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจฝึกอบรมนะฮะ การ อบรมผู้ประกาศข่าวนะครับก็ติดตามได้ที่กสทช.นะครับแล้วก็ไทย พี บี เอส นะเขามีการเปิดอบรม หลักสูตรนี้นะครับทุกๆปี ก็ใครสนใจเชิญชวนนะครับนอกจากจะได้ทักษะแล้วก็ได้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับวันนี้สวัสดีครับ